วันหยุดวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะสอนหัดเดินให้น้องชาย
แม่นบ่เฮ็ดจังซี่แม่นบ่แม่
สอนหัดเดิน
แม่นบ่
เออสอนให้น้องหัดเดินนั่นแหละลูก แต่น้องเลก็แทบจะไม่ไหวนะ
ครับ
แม่
ตัวใหญ่เหมือนกันเลยเอ้ยยิ้มถูกใจเลย
ครับ ครับ
ออกสักก่อนแน่
ยิ้มถูกใจมาก
โอ้
ใช่พาน้องเดินทุกวันนะลูกเด้อ
อ๋อบอกเลย
ไม่หยัง
หกสิบเมตร โอ้ยดู ดูหน้าคนพาเดินนะคะ FC
เว้าเอานี่บ่ต้องเขียนเว้าก็ได้นี่
โอ้ยคือสิเมื่อยแหง
ว้าวว้าวเสื้ออันนั้นว้าวเสื้อยูโร
เออ มีไม้อยู่นั่นน่ะ
แหมเหลืองเหมือนกันเลยนะ
นี่ตัวไม้นี่นี่นี่
สองพี่น้องเสื้อเหลืองเหมือนกันเลย
ให้ยายสอนให้
ว้า
อืม
แม่โอ้ย
อืมอืม
เอ้ยมันชอบใจมันชอบใจพี่เฮ
นี่มา
อืม้
ยบุญเลิศ
ตัว ตัวนี้
บุญเลิศเอ้ยเดินบ่อยๆนะลูก
มาแล้วกดสั่งได้ได้อยู่
เออเดินบ่อยๆ เดินบ่อยๆจะได้เดินคล่อง
มึงเพิ่นสิไปกดไปสร้างอันโตสีเขียวนะก็เฮ็ดเฮ็ดออกใหม่ก็ได้
ดูดู ฮะ
มันมีระยะ
ดู
เอาออกใหม่ทำใหม่
ฮะ
นี่ข่อยว่า
พูดอะไร
กดสั่งรายได้แบบใด
พูดอะไร
นั่นนะ
เอาออกใหม่มันบ่ได้แล้ว
มาดูนะคะดูเหงื่อคน
มันไปกดผิดแล้ว
พาเดิน เหงื่อแตกซิก
แปลว่ามันเปิดสร้างรายได้แล้วได้แล้วใช่ไหมป้า
น้องเลนเหงื่อแตกซิกเลย อืมพาน้องเดินบ่อยๆนะลูก
อ่าก็เปิดสร้างรายได้
บ่
นั่นล่ะ
ได้ก็
สนใจมันแล้ววะเธอ
แต่ว่า
หนูก็จะได้ลดหุ่น
เรียนแบบนี้ล่ะ
น้องก็จะได้เดินได้
เออเด้อเด้อถ่ายคลิปบักอันผู้แนวมันสิได้เงินผู้ผู้
เอาเอาเอาเลย
ให้ยายสอนให้
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มเลยล่าเริงมาก
เนี่ย ยิ้มพี่เขาพาเดินแล้วเขาถูกใจมากเลย
อืม อืม
พอดีแล้วให้ให้เลก็ลดหุ่นไปในตัวได้เลเด้อเจ้ากระยางกับน้องน่ะ
น้ำลายก็ยืดอยู่ไปกับน้อง
เออ ยืดยืดยืด
เอาละบออันไม่ได้เลือกนะกดละบอกดแล้วไม่ได้เลือกเลย
เฮ้ยถูกใจ
อ่ายิ้มมาแล้ว
สร้างเพื่อเด็ก
เออ
กดแล้ว
อาใ
ถูกใจ
เออกดแล้วก็เลื่อนขึ้นไป
จโอ้ ถูกใจ
อืม
ตัวนี้ไม่ได้เลือกเนี่ย เพิ่มเติมนะ
นี่บอกตัวเลือกเพิ่มเติม
อืม เลือกขึ้นไปอีก อันขั้นสูง
ดูดูดูเขาชอบมาก
อ่า
วนวน
แล้วก็สร้างรายได้ตัวนี้
ชอบมาก ชอบมาก
ตัวสุดท้ายนะเออแล้วก็
ชอบมาก
น้อง
ตัวที่
เลย
น้องนี่จะชอบนะ แต่พี่เนี่ยดูท่าทางจะไม่ไหว
เออนั่นแหละถ่ายรูปแล้วมันเอาใส่หน้าเจ้าของล่ะ
โอ้ไม่ไหวแล้วพี่เลย
อย่าไปใกล้ปานนั้น
อ่า
โอ
เอาออก้ไปสุดพี่
โอ้ตอนนี้ยายสอนให้รถนะคะไลฟ์สด
มามันมันไม่เห็นตาเลยได้นั่นน่ะ
เอานั่ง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 ลูกเอานั่งเอานั่งเลเอา
เอาออกไม่แบบ
นี่ออกไม่ก็
น้องนั่ง
กดดินสอแล้วก็มาตัวนี้
เอาน้องนั่ง
เอาเข้าไปชุดชุดเลยเอาเห็นฮอตเล็กหนึ่ง
เอานั่งเอานั่งขึ้นเออนั่งนั่งตรงๆอ่าเอาให้น้องนั่ง
เออ
เออ นั่งแบบนั้นแหละ นั่งลง
ยายก็อยากถ่ายคลิปทางอยากโซนอีรถกับบานนั้น
นั่งครับนั่งลงลูกนั่งลง
อยากถ่ายคลิปกับป่านนี้
ยายทั้งอยากให้เอาหลานทั้งอยากสอนลูก
เหรอ เออ ทั้งอยากถ่ายเอาหลานทั้งอยากชวนลูกพี่น้องเอ้ยอ่า
น้องน้องเออน้องเล็กก็เอานั่ง
ใช่แม่นอาจารย์อันนี้แล้ว
อ่าอ่าอ่าเลยเอานั่งนั่งลูกนั่งนั่งครับ
แม่คือว่าอยู่แม่
นั่งครับลูก
หมุนติละหมุนไปทางภู
อ่าตอนนี้ได้หรือยังได้แล้วบอ
อยู่ยัง อยู่ยังบัดนี้
โอ้ยมือนี่ไอ้รถคือใส่เสืองามแต่เฮ้ย
อ่ะ
อืม
เลื่อนขึ้นไป เออหันละ
อื
อืม
เป็นแล้ว
เพราะว่าหุ่นเหมือนกันนะ
เป็นแล้ว
หุ่นอ้วนเหมือนกัน
เป็นแล้วก็จำนะแม่เนาะบัดเวลาเฮาเออ มันไปมองหันมันไปมองนี้
แล้ว
กันนะแม่พี่สอนให้อันเฮ็ดพี่ช่างวะ
เนี่ย
อันแก้หัวแก้เหลือง
อ่า
อ่า
เราสอนแป๊บเดียวหนึ่งได้
อืม
เออ สมองเจ้าผัดเป็นค่อยนะไม่เป็น
กันตั้งใจแท้คำกันได้ตั้งใจแล้วเป็นได้
แก้แก้เรื่องมันคิดไปแก้เอาเองอยู่
อืม
เออแกย้าย
มันก็ติดมันก็ติดเหลืองอยู่บ่
โอ้ติดหลายอยู่เด้
รถแห่งติดเอามามาหามามา
แต่ว่า
อย่าอย่าทิ่มน้องไหม
จะจะคว้างแก้เองจะให้ดอกอ้อแล้วแก้ให้เนาะก็บ่
จับดีๆ
อ๋อ
เหลืองแล้วสมมุติ
อ๋อ แก้หัวคอมัน
เลก็บ่แพ้ฮอน้อง ผู้พูดบักอันนี้เนาะ
เฮ้ยแพ้แล้ว
สวัสดีค่ะ
กินข้าวอ้วนชื่อๆนะมึงนี่ก็ได้
บ่แพ้แล้วหมูหมู
มันคือ
หมู
หมูก็หมู
ดำเทละอีรถบักเลน่ะอ้า
กับหมูน้อยหมูใหญ่เนาะ
มันตากแดดเลย
โต
อ่า
หมูน้อยหมูใหญ่
อ้าว หมูอ้าว
มันรอด
หมูน้อย
ดีใจได้อายอันน่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยคนหลายคนหลายพี่น้องหลายหลายหลายค่ะคุณ
อ่าหมูน้อย
เบิ่งแน่ผู้ดากก็พอมาออกเอา
โอ้ดีใจ
เออ
หลายคนหลาย
ได้ความสุข
ก็ดีใจเพื่อนเพื่อนก็มาเยอะพี่ก็มาเดิน
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยเล่เล่
คุณน่ะคุณน่ะ
อ้วนเลย
ระวังจับจับเตือเด้อเท้านะ
มีแพ้น้องนะตี
มีแพ้ฮอน้องอะบักเลนะ
เออมีแม่น้อง
เล่เอาเถอะเอาน้องห่อสองมือรับรองเนาะ
นั่งกกกกอยู่ เบิ่งแน่เหือมันนะ
นั่นแล้ว
เออแต่เฮอแต่เฮอเฮอเฮอ
อ่ะนั่งลงหำ โอ้ยอย่าทิ่มน้องได้น้ำมันเจ็บหลังมันนะบักเลนี่ก็ได้
มียุกออละ อ่ะมันมันมันหนังอยู่บ่ลูกมันมีหนังเลยบ่
หนัง
เมยเด้เมยเด้ว่า
หนังอยู่เนาะ
โอ้
เออ
เมยเด้
หมูเมื่อยเลย
อ่าบ่ไป
หมูไป เชิญเชิญว่าแม่เพิ่นเอาหมดมือเนาะเพิ่นเอาโซคานแล้วเมย
อ่า
เออ
เด้ว่าสัน
เมื่อยหั่นละ
ว่ามันก็มีคือเลยเฮ้ยไปดินเนาะ
อือฮึ
ว่ามื้อนี้ขึ้นมายังไม่ได้เห็นเลยลูกผีคอย
บุญรอดครับ
ป้า
จักไปทางเลย
ลูกพี่อยู่บ่พู
อยู่นอกมันบ่โอ้โห
อยู่นอกบ่
สวัสดี FC นะลูก สวัสดีคร
เขากำลังัจัดโปรอยู่ฉันแม่เอ
บ สวัสดีครับ
จัดโพ อันวังไพ่จัดโพ
แม่ยังว่าคือยังวะ
อะสมุนไพร
วังไพ่
บ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
น้องโอ้นะว่ามันคืออหยังย้ายวังไผ่นี่ผมยังบ่รู้จักเลยมันว่ามื้อเช้าเนี่ย
อย่างคือวังไผ่ของคุณอนุวัฒน์
สมุนไพรของคุณอนุวัฒน์ใช่ไหม
จ้า
ตะเอ๋
ยายก็บอกว่ายายบ่จักแล้วจักมันัทุกยี่ห้อแล้วมาขายอยู่บ้านลุงพลนี่นะว่ะ
สวัสดีคร บ สวัสดีจ้า FC ทั้งหลาย
เนาะ
มันจื้อไม่ได้เนาะ
มันหลายตัวเลยเนาะ
สวัสดีครับ ลูกสวัสดีครับเร็วสวัสดีคร
โฆษณาให้อยู่ซื้อหันกระจักแล้ว
ับ
ไอ้สิไปใส่
เฮ้ย
ไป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 ไอ้สิไปใส่อะ
แล้วเพิ่นจะมาเฮออะไรผ้าหยัง
เอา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 เลยรถรถ
ไอเล่พายัง
ขามันน่ะ
อาคารแล้วลูก คานคานคานมาได้ไหม
หานไปเด้
เออเออ
น่ะมันก็ได้วะน่ะ
หานมาได้คอยหมอบไปคือเอา
อืม
เสื้อหมอบ
อ๋อ
เชื้อหมอก
เสือหมอบบ่โอ้อือหน้ามันจนแดงไหมเอ๋มันเมื่อย
อืม
อ่า
ครับ
อ่า
ครับ
โพนบุงหนูผู้
ไหวอยู่ได้มันคาน
โอ้ครับโอ้ไหว
สาว
มันแห้ง
แท้
มดหอมแก้มยายจ๋าแนวสั่น
ฮะเออ อ่า อ่าเอาเอาเฮ็ดหยัง
อ่าฮะ
อิหยัง
เปิดติบข้าวบ่น้ำลายคือเฮยแท้นาย
สังวาน บุญรอดดีใจเนาะ
บนโลดดีใจ
แล้วรถเจ้าสะเจ้าใส่สบู่ล้างหน้า
ดู
กับกันแดดว่าจะ
พี่หมดแรงแล้วตอนนี้
จะได้สวยๆแล้วก็ใส่อยู่จ้าใส่
เล เลหมด
เลหมด
อยู่
แรง
แรง
ใส่
เลหมดแรงเอาน้อง
ใส่สบู่น้ำย้ายละละ
ขนาดยังไม่ถึงสามสิบนาทีนะลูก
สวยแล้วจบหวย
ถ้าสามสิบนาทีรับรองดูเหงื่อแตกชิกเลย
กันจะพาเจ้ากับยายจ๋าไป
อะไรบนแห้งวะเนี่ย อ้า
หมดแรง
ร้านทำฟัน โอ๊ยพาไปไวๆเนี่ย
อืม
ก็
สวัสดีจ้
ว้ายเฮ็ดหยัง
จริง ๆนะเพราะว่า
า
เลยเด้
น้องเขาตัวใหญ่นะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
น้องเขาตัวใหญ่มากเลย
สาวรถและบุญรอด
ดีที่แม่เขายังเอาไหวนะ
ดีจ้าสันสัน
ถ้าแม่เขาตัวผอมๆรับรองนะคะ FC
ไม่ไหว
อืม ไม่ไหวแน่นอน
แมน
ไปนำเน่
โอ้หนุ่มแน่
อันแม่พี่
ฮะ